สวัสดีครับ วันนี้ก็มา พูดถึงการใส่แมทใน Sketch up นะครับ เราจะทำโรงงานสักโรงหนึ่งเลยวันนี้นะ ดูที่มันจะทำได้ไหม เราทำเป็นสี่เหลี่ยมมาก่อน โรงงานนี้มีสัก40 60เราขายไปเลย40 60 เมตร เรายาวๆไปเลยนะ40 m เนาะ m, 60 m enter โอ้อย่างใหญ่เลยนะครับ หมุนติ้วติ้วอุปกรณ์หนึ่งนี่ปั๊บ90เนาะ ปุ๊บลองดูที่ได้ไหม60 เมตรนะฮะ60 เมตร 40 เมตรเนาะ บอกโรงงานนี้มีพื้นยกขึ้นมาเท่าไหร่ขึ้นมา500 500นะครับ พื้นยกขึ้นมาเมตรหนึ่งแล้วกันหน่วย10อีก500เนาะ นะครับผม โอเค หลังคาเป็นทรงจัวเราก็เขียนมาก่อนเลยแล้วก็รูดมาก่อนปั๊บ นี่ เขียนสี่เหลี่ยมให้เขาขึ้นมา อะไร8 เมตร หน่วย10ร้อยพันเดี๋ยวเสาก็เขียนมานะฮะ40 เมตร8 เมตร เราจะขึ้นไปอีกตรงกลางนะฮะเป็นทรงจั่วแล้วกันเอาทรงจั่วหรือทรงจั่วขึ้นไปอีก2 เมตรนะฮะ หน่วย10ร้อยพันนะได้เลยนะครับ ล่าง ผมต้องการตัวนี้เป็นอะไรเป็น เหมือนแฟบนะครับ beam แฟบbeam แฟบเอา3 4 500 500นะฮะ เราก๊อปมาออกมาปุ๊บ เราใส่แมทนะครับ วิธีการใส่แมทยังไม่ถึงนะครับมัน300สักครู่สักครู่สักครู่นะ ครับนี่ครับปึ๊บแล้วก็ใส่ไปนะครับ เผื่อท่านบางคนบอกเอ๊ยยังไม่เขียนเลยอะไรเงี้ยก็ลองฝึกได้นะครับลองฝึกด้วยนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายนะครับลองฝึกกันก่อนนะครับ ฝึกก่อน นะครับ แล้วก็ยกไปนู่นเลยไปใส่ เห็นไหมครับได้แล้วเราทำนี่ก็ออกไปเห็นไหม เราก็ทำ component ให้เขา ทำ component ปุ๊บ ถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนง่ายๆถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนง่ายขึ้นนะครับผม โอเค นั่นเห็นไหมปึ๊บปิดนะเห็นไหมครับ แล้วก็ยกเข้าไปนะครับยกเข้าไปวางนะครับยกเข้าวาง40เราจะวางเราจะยกไปแล้วนี่แล้วก็ยกไปเท่าไหร่ตัวนี้มันกี่เมตรนะ80 เมตรใช่ไหมครับก็10 เมตรหน่วย10ร้อยพันหมื่น ปั๊บนั่นคูณ7คูณ8นะเห็นไหมครับ ก็ลบออกไปเห็นไหมครับ เราก็ มีลูกเล่นเยอะๆนะครับลูกเล่นเยอะๆแล้วก็ ปุ๊บ เราเดี๋ยวขึ้นขั้นตอนใส่แมทนะครับสักครู่ครับสักครู่ครับนี่ ลงมาแล้ว ลงมาแล้วนะ เราได้มาแล้วนี่ผมจะเอาตัวแปรมาใส่แปรเป็นไล่แปรเป็น Z ขออนุญาตใช้ plug-in นะครับ plug-in เป็น Z นะครับเป็นความยาวเลือกเป็น24นะครับนี่ปึ๊บ ปึ๊บมาไวๆนะครับเพราะเราคุยกันเรื่องแปรนะครับเรื่องแปร จึ๊บนะครับ สักครู่สักครู่ ด้วยความขี้เกียจนะครับเป็นอาชีพแล้วก็นี่เลยปั๊บนั่นเห็นไหม รางน้ำไม่ใส่ครับ เพราะว่า ใส่แล้วมันช้าเห็นไหมฮะในลาย19ปั๊บปั๊บปั๊บหาร10หาร12ปั๊บ นั่น เรียบร้อยเสร็จแล้วนะฮะหลังคาได้แล้วปึ๊บมานี่ก๊อปมาวางปึ๊บฝั่งนี้ mirror คลิกขวา flip green นะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปกลับเข้าไปนะครับ จนมันวางนะครับปึ๊บ เท่ากันเนาะ ครับ แล้วก็ใช้คำสั่งแล้วคำสั่งขออนุญาตใช้ plug-in นะครับเพราะว่าต้องการความเร็วนะครับผม ครับผม ปึ๊บ นะครับผม ขออนุญาตเอาสังกะสีเอ้ยบ้านผมเรียก metal sheet นะครับผมกด metal sheet ผมก็จะ roof sheet นะครับ roof sheet เข้ามานะครับ นิดหนึ่ง ไหนอ่ะ ปึ๊บ roof ผมจะใช้ นี่ตัวนี้นะครับ6750 V750 นะครับเพราะหลังคามีระยะทางไกลนะครับผมก็จะใช้ V ปึ๊บผมก็จะวางนะครับตัวนี้เป็นระบบ คลิปล็อกนะครับ ล็อกก็ได้สกรูยิงก็ได้นะครับ แล้วก็มาวางปึ๊บ เห็นไหมเราก็เอาออกซะตัวนี้เห็นไหมครับเริ่มเป็นรูปร่างใช่ไหมครับนี่ครับ เอาขึ้นไปสักเท่าไหร่ดี50 50เราก็จะยกตัวนี้เข้าไปวางนะครับนี่วางปุ๊บนี่เลยนะครับใช้คำสั่ง move นะครับคำสั่ง move ที่เคย ให้ไว้นะครับให้ไว้ปุ๊บกดสีแดงนิดนึงแล้วก็ไป แล้วก็วางไปอีกลายคูณด้วย100แผ่น เต็มไหม100เลยเห็นไหมฮะนี่ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมง่ายนิดเดียวใช่ไหม โอ้โหก็ใช่นะซี่เขาบอกใช่ไหม กรุ๊ปไปก่อนนะครับปึ๊บนั่นปึ๊บนะครับใช้คลิกขวานี้ ยกเข้ามานะครับยกวางเสร็จปุ๊บ flip green นะครับแล้วก็ยกเข้ามา ยกเข้ามาชนกันเลยนะครับ นี่คำสั่งนะครับนี่ครับผม เป็นไงครับหลังคาได้แล้วทีนี้มันมืดโอเคได้แล้วเราจะก่ออิฐแล้วอันนี้ก่ออิฐนะเรายกของน้องมาก่อน ปุ๊บ เห็นไหมฮะเห็นโรงงานแป๊บเดียว ถ้าเราจะนำเสนอนะฮะนำเสนอแป๊บเดียวนำเสนอแบบง่ายคลิกขวาแล้วก็ reverse face ให้มันขาวซะใช่ไหมครับ อันนี้มันจะมีคงมีคานอะไรของมันเราไม่รู้เราขึ้นไปก่อนขึ้นไปสัก5 เมตรหน่วย10 ร้อยพันขึ้นไปคานเท่าไหร่คาน600นะครับ เราก็ใส่เข้าไปตัวนี้มันจะมีประตูมีอะไรประตูเราก็ใส่เข้าไปก็ตัดประตูซะนะฮะ ตัดประตู แล้วก็เข้ามาสัก6 เมตรหน่วย10 ร้อยพัน ใหม่ก็ได้นาย เอ๊ะ ทำไม สู้เราไม่ได้หรอก6,000นี่ครับ ลบก่อน ประตูกว้างเท่าไหร่ประตูกว้าง5 เมตรหน่วย10 ร้อยพันนะฮะ สมมตินะ ประตูม้วนแล้วก็ ไปก่อนเอาไปก่อน โอเคอันนี้เราจะมาปรับแต่งนะปรับแต่งสไตล์นะโอ้มืดจังเลยเนี่ยเห็นไหมมันมืดจังทำไงดีอ่ะ เข้าไปในนี้ก็มืดใช่ไหมครับ อันนี้เป็น component ไหม เป็น component เราก็อาจจะปรับเรา ดีอย่าง component เนี่ยจะบอกให้นะเวลาเราปรับหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะง่ายนะครับ เห็นไหมครับตัวอื่นก็จะตามไปด้วยนี่เราก็จะปรับ ในการ ขยายนะครับปึ๊บ นี่ครับอย่างนี้ง่ายง่ายนะครับง่ายง่ายนะครับ ปึ๊บนี่ขึ้นไป หา แต่งเสาตรงไหนนี่ stiffener ไม่ต้องออกนั่นนะโอ้โหทำมันดีไปนะครับ โอเคนะครับออกมาแล้ว นี้ไปถึงขั้นตอนที่เราบอกว่าเฮ้ยเราจะปรับแสงปรับนั่นแหละเราไปที่ไหนครับเราไปที่ Shadow ตรงนี้นะครับ Shadow ใน Entity Info นะครับเราก็ปรับแสงเขาได้ปรับความสวยงามนะครับในการนำเสนอแล้วก็กด ปั๊บก็ให้เราเลื่อนความสว่างแต่เราไม่เอาเงานะครับเอาเงาเครื่องจะช้า นะครับด้านในก็จะเห็นชัดเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ปรับแสงเห็นไหมครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นโครงเหล็กเอาสีเงินดีกว่าสีเงินหน่อยเอาสีใส่ไปหน่อยนะสีสันสร้างสีสันสีสันถูกใจแล้วก็อาจจะเป็นสีนี้สีเหล็กแล้วก็มาปรับ edit ตรงนี้เราจะเอาสีอะไรแล้วก็ปรับตรงนี้นะครับ เราก็ปรับตรงนี้แสงสว่างหน่อยสีบูสีอะไรก็ว่าไปนะครับ ทั่วไปนะครับ edit นะครับ edit ตรงนี้คือแก้ไขนะครับแล้วก็กลับมา select เหมือนเดิมนะครับ ก็กด นี่ฮะโครงสร้างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ ต่อไปเป็นยังไงแล้วก็มาดูที่ว่า เราจะ ทำลายก่ออิฐนะก่ออิฐ ขึ้นไปปุ๊บ ยกขึ้นไปใส่ ไหนครับ ปุ๊บสักครู่นะครับสักครู่นะครับเราจะใส่เห็นไหมครับได้เทคนิคสองเทคนิคเลยนะครับเทคนิคแรกในการปรับนะครับปรับแสงสีเสียงปรับไอตัว ปรับแสงนะครับ ปรับ shadow นะครับ ปรับ shadow นะปรับ shadow เสร็จ ปรับแสงแล้ว โอเคตอนนี้เราก็ไป ใส่ก้อนอิฐนะใส่อิฐกอบอกไม่ได้ฉาบนะครับ เป็นอิฐกอแล้วก็ไปที่ Material นะครับ คือหรือกดตัวนี้นะครับ กด Paint Bucket หรือกดตัว B นะครับ Material แล้วก็มาผสมปั๊บเปี้ยงมันก็อยู่นี่เลยนะครับ เราก็มาดูที่ว่าเราจะเอาลายอะไรมาใส่ลายอิฐใช่ไหมฮะอิฐจะแบบไหนนี่ลักษณะอิฐเราจะเลือกอิฐมอนอิฐอะไรเราก็เลือกได้ หรือจะเอา pattern ก็ได้นะครับ นี่มานี่นะครับ pattern ปุ๊บเราก็จะมาเลือกนะครับ เราก็จะมาเลือกตัวนี้นะครับเราก็จะมาก่ออิฐนี่ก่ออิฐยิงเลยนะครับ ยิงลายก่ออิฐไปเลย เต็มไปเลยนะครับ เราก็มาดูที่ว่าหลักอิฐเราสามารถใส่เอ็นใส่เสาอะไรได้ แต่เราบอกว่ามันเสียเวลาเราสมจริงสมจัง เราก็มาดูที่ว่าอิฐเนี่ยมีความกว้าง ความหนา เท่าไหร่อิฐเนี่ยอิฐบล็อกเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่20 เซน200 200ใช่ไหมอันนี้เท่าไหร่400 400เห็นไหมครับ แล้วก็มาปรับที่ edit มัน เรามาดูที่ได้ไหม กดนี่ก่อนระเบิดตุ่มต่ำนี่ปลดโซ่ปลดโซ่ก่อนแล้วก็ใส่สัก400ก่อน ได้ไหมอันแน่ได้ซะด้วย400เอามานี้ความสูงเท่าไหร่200เห็นไหมครับได้ไหมไม่ได้ต้อง400ดิ ได้ไหมครับ ลองจับดูเนาะจับข้าวดูปุ๊บ ขึ้นไปเท่าไหร่200เห็นไหมเหมือนจริงไหม เหมือนเลยเหมือนเลยนะฮะเหมือนเลยปุ๊บนี่เห็นไหมครับลายก่ออิฐ หมดแล้วนี่แก้ไขเหมือนกันหมดแล้วเห็นไหมอ่ะตัวต่อไปทำไง นี่เราก็บอกว่าอยากจะทำนี้บ้างเว้ย ทำใส่เสาหน่อยเท่ๆให้มันสมจริงสมจังหน่อยเห็นไหมครับ สมจริงสมจังหน่อย ปุ๊บเสาเท่าไหร่เสาหน้า600ก็300นี่ก็มา600กด delete นะ เห็นไหมครับวันนี้ใส่ตรงไหนใส่ลาย ก็กลับมาที่ select ก่อนแล้วก็มาเลือกลายคอนกรีตนะครับก็ advanced เลือกลายตัวนี้ landscape เป็นคอนกรีตเป็นนี่ก็ได้ หรือจะเอามาเป็นที่นี่ก็ได้ advanced นี่ก็ได้นะ นี่ก็ได้ลายคล้ายๆคอนกรีตหรือจะไปเอา texture จากคอนกรีตมาใส่ก็ได้นะ เห็นไหมครับมันก็ดูสวยดูสวย เห็นไหม เห็นไหม วิธีการปรับนะฮะปรับสีสันนะฮะใช่ไหมครับ อันนี้มันอาจจะ ตรงนี้ถ้าเราทำเป็น component มันก็จะดูมันก็จะแก้ทีเดียวได้หมดเลยแต่เราตอนแรกเราไม่ได้ทำ component ไว้นะครับเราก็จะปรับลองดูทีละแผ่นดูทีละ ปรับ soft ให้เขานะครับปรับ soft ให้เขา มันก็จะใสขึ้นเห็นไหมครับถ้าเราปรับให้เขา จะ soft หมดไหมเราก็ลองดูที่ปรับ soft ไหม soft ได้ แล้วก็ปรับ เห็นไหมครับ สักครู่รอสักครู่เครื่องค้างหรือเปล่าไม่รู้เห็นไหมครับเราปรับตัวนี้ปรับ softener ก็คือตัวให้เขาให้ขอบ มองเห็นขอบเนี่ยมันน้อยลงมันจะได้ดำน้อยลงเห็นไหมครับมันก็จะ มองดูแล้วมีเสน่ห์วิธีการปรับเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับเราสามารถที่จะ จัดการได้นะครับโดยตัวของเราเอง นะครับส่วนตัวนี้เราก็จะทำ ramp ซะหน่อยทำ ramp ซะหน่อย ramp ซะหน่อยออกมายื่นมาฟีบ4 เมตร4 เมตรทำ ramp หรือทำ dog leveler ก็ได้เนาะ ต่อไปทำหลังคาหน่อยทำหลังคาปุ๊บทำอะไรนะทำ canopy นะครับ ออกมาเท่าไหร่ออกมาปุ๊บ5 เมตรหน่วย10ร้อยพัน อุ้ยหน่วย10ร้อยพันเห็นไหมครับออกมา5 เมตรแล้วก็ออกมาลงมานี่เสร็จปุ๊บ ใส่แมทสังกะสีหน่อยสิโอ้ metal sheet เรียกสังกะสีทั้งหมดมุกเลยนะครับอันนี้เราก็ delete ออกไป นะครับ เขียนมีเวลาก็เขียนรายละเอียดเยอะๆหน่อยนะครับผมนี่เราก็ใส่แมทสังกะสี เดี๋ยวผมเอาให้มันสมจริงหน่อยเนาะย้อนกลับไปนิดนึง ปึ๊บ ดึงกลับไปนิดนึงฟึบ แล้วก็ นะครับตรงนี้เราก็ใส่เป็น สังกะสี mat เป็น metal นะครับเลือกที่ metal นี่มาเลือกใส่ metal ตัวนี้นะครับ ปั๊บ มันน้อยจังเลยเราปรับ edit ได้นะครับปรับความขยายความเล็กความโตความใหญ่ นี่เลย250ไปดิ250ใช่ไหมครับมันก็ดูแล้ว สบายตาใช่ไหมครับเห็นไหมวิธีการปรับแต่งง่ายๆไอ้ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับสีได้ไหมเนี่ย ความชัดเจนต่างๆเอาบล็อกเป็นสีน้ำตาลได้ไหมลองดูนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้ดูดเนี่ยครับ sample เนี่ย sample paint เนี่ยแล้วก็คลิกปักก็ให้ดูสิลอง edit ดิเอาสีอะไรสีแดงไหมโอ้โหเห็นไหมเลือกได้เลือกได้เลือกได้ เลือกได้สีเราจะเอาสีอะไรนะครับ ให้มันทึมๆหน่อยเห็นไหมออกสีอิฐมอนหน่อยหรือออกสีอะไรหน่อยพวกนี้เราก็สามารถที่จะไปเลือกได้นะครับเลือกได้ หรือจะเอาสีพันนี้ก็ได้นะครับ อะไรต่างๆสามารถที่จะไปเลือกสีได้นะครับเห็นไหมครับว่า เทคนิคเล็กๆน้อยๆพวกนี้เป็นต่อเราสามารถที่จะ ที่จะเอามาประยุกต์ใช้งานเห็นไหมครับ นี่ครับ เหมือนอย่างตัวนี้ที่ผมบอกว่า เหมือนอย่างตัวนี้เนี่ยเราก็มา edit ดูที่ว่ามันเท่าไหร่250เห็นไหมครับ250ปรับได้ครับเอา350ก็ได้350เห็นไหมครับมันก็ใหญ่ขึ้น ก็สวยงามเห็นไหมครับสวยงาม ตัวนี้ก็เอาคอนกรีตไปใส่ตรงหน่อยดิ นะครับ เนี่ยโรงงาน เป็นโกดังนะโกดังเราก็ได้แล้ว ตัวนี้เราบอกเอ๊จะขยับนี่หน่อยดิได้ไหมอ๋อไม่ได้แล้วตัวนี้เราขยับเบี้ยวบูด ปึ๊บนี่ ลองดูนะครับวิธีเล็กๆน้อยๆเทคนิคเล็กๆน้อยๆมีการ edit นะครับ select edit select edit แล้วก็มาปรับแก้ก็ select ก็ให้สีได้หรือจะเอาให้โปร่งแสงก็กดนี่นะครับมีการโปร่งแสงไหม อันนี้ไม่โปร่งแสงเป็น 100% 100% หลังคานะครับหลังคาเมื่อกี้กดคลิกผิดเราจะไปตัวนี้นะครับเราจะคลิกก่อนนี้ปุ๊บเราต้องการตัวนี้ให้โปร่งแสงแล้วกด edit นะครับ edit แล้วก็มาตัวนี้ครับมันก็จะให้เราโปร่งแสงวิธีการนะครับมองเห็นด้านในหน่อยเห็นไหมครับว่า มันเป็นยังไง ครับนี่ครับ วิธีการนะครับแล้วก็ปรับแสงเงาแล้วก็มาที่ shadow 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 แล้วก็ปรับ ไม่ต้องการให้เป็นปกติกดคลิกตัวนี้ออก ครับผม เห็นไหมครับ วิธีการง่ายๆเนาะกดคลิกให้แสงเงามานะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับวิธีการปรับแสงเงานะครับปรับแสงเงาแล้วก็ใส่ texture ที่มันมากับตัว SketchUp ตัวนี้ 2018 นะครับผม นะครับมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยฝากด้วยนะครับผมสวัสดี